ขอขอบคุณสตาฟโค้ช ทุกคนที่ช่วยทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ
มีใครอีกที่ทำให้เราสำเร็จในวันนี้มีใครบ้าง
มีพ่อแม่ขอขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวที่ทำต่อไป
ขอมอบเหรียญอันนี้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยค่ะ ขอให้คนไทยรักกันนะคะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
ต้องขอบคุณทีมงานที่เมืองไทยโค้ชหานช้างเหมยแล้วก็โค้ชสตาฟโค้ชที่อยู่เชียงใหม่ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้วันนี้เพราะมีการการวางแผนของท่านนายกแล้วก็ท่านอุปนายกสมาคมทุกท่านกรรมการบริหารทุกท่านได้วางแผนแล้วก็เตรียมการในการส่งรุ่นที่เราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้เหรียญมากที่สุดเพื่อให้คนไทยไม่ผิดหวังกับการที่เราส่งตัวแทนมาเงี้ยค่ะ
หนูก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ในเวทีใหญ่ๆอย่างนี้คือเราไม่ได้เข้าไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรคิดว่าแบบกลับมารักษาร่างกายแล้วก็กลับมาโชว์ฟอร์มให้ได้เต็มที่เหมือนเดิมน่าจะดีกว่าค่ะ
ก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้แบบได้เพื่อนใหม่ๆ มีสังคมที่กว้างขึ้นครับ